สวัสดีครับสมาชิกชาว Gmember เออผมโตโน่เดอะสตาร์นะครับก็ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับก็คือตอนนี้ ก็อัดเพลงในละครข้ามเวลาหารักนะครับแล้วก็ถ่ายละครทุกวันเลยนะครับนั่นก็คือข้ามเวลาหารักกับ เรือนแพนะครับถ้ายังไงก็ ฝากเพื่อนๆชาว Gmember นะครับให้ช่วยติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ เอออาจจะไม่ได้ออกสื่อออกงานต่างๆบ่อยเพราะว่าถ่ายละครทุกวันเลยนะครับยังไงก็ อย่าลืมกันนะครับแล้วก็ เออน้องๆ เดอะสตาร์เจ็ดก็มาแล้วนะครับผมฝากเพื่อนๆชาว Gmember นะครับที่ อืม เป็นกำลังใจให้พวกผม เดอะสตาร์หกนะครับให้ให้ต้อนรับน้องๆเขาอย่างอบอุ่นเหมือนกับที่พวกผมเคยได้รับนะครับซึ่งผมรู้ว่าเออ มันเป็นกำลังใจแล้วก็สำคัญมากนะครับครับ เพลงที่อัดไปเนี่ยคร่าวๆนะครับก็ มีทั้งเพลงคู่แล้วก็เพลงเดี่ยวนะครับก็อยากให้ลองติดตามนะครับเออ ผมว่าผมยังไม่บอกตอนนี้ดีกว่านะครับว่ามีคู่กับใครบ้างซึ่งผมคิดว่า อืมเพื่อนๆต้องต้องดีใจแล้วก็เออรู้สึก มีความสุขในหลายๆเออ ในหลายๆความรู้สึกของบทเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่กับผู้หญิงหรือคู่กับผู้ชายนะครับ เออก็ยากครับจริงๆเรื่องเดียวก็ก็ยากแล้วนะครับต้องมาเจอสองเรื่องชนกันมันก็ มันก็มีงงมีมึนอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องเป็นสามคนนะครับนั่นก็คือในเรื่องก็มีคิดในข้ามเวลาหารักแล้วก็แก้วในเรือนแพแล้วโตโน่ด้วย นะครับ คือบางครั้งเราก็งงว่า พอถ่ายเจ็ดวันแล้วโตโน่ไปอยู่ไปอยู่ตรงไหนครับเพราะว่า <laughs> เวลาเราจะถ่ายเราก็ เราก็เชื่อว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆแล้วมันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับระหว่าง ระหว่างคิดกับแก้ว นะครับในเรื่องสองเรื่องคนนึงเป็นเอ่อ เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับก็คือคิดนะครับน่าสงสาร ส่วนแก้วเนี่ย เป็นคน เอ่อ เลือดร้อนนะครับเอ่อ ชนเป็นชนนะครับแล้วก็หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองมากๆนะครับไม่ยอมใคร มันก็มันก็ต่างกันแล้ว เวลาเราจะเล่นเราก็ต้องหาความพอดีระหว่างตัวเรากับตัวละครเราจะไปเป็นตัวละคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราก็ต้องมีสติในการ <laughs> จะรู้ด้วยว่ากล้องอยู่ตรงไหนหรือว่าอะไรยังไง ก็ยากครับยากมากนะครับแต่ว่า ก็เชื่อว่า จะทำให้คนเขา มีความสุขได้ครับเพราะว่าเราตั้งใจอย่างนั้นจริงๆครับ มันก็มีแต่ว่ามันก็ มันเป็นไป ผม ไม่รู้ครับความรู้สึกผมผมก็อยากจะพูดความจริงนะครับมันไม่มีใครสามารถไปเป็นอีกคนหนึ่งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นะครับ แต่เราต้องพยายามหาความพอดีระหว่างระหว่างตัวเรากับตัวละคร ว่า จะทำยังไงที่มันออกมาแล้วก็สื่อความหมายของ ของคนที่เราเป็นออกมาให้ได้ชัดที่สุดนะครับเพราะว่ายังไงยังไงเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเรากำลังเล่นละครอยู่ นะครับ แต่เรื่องความเชื่อในการเป็นอีกคนคนหนึ่งก็ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ยังไงเราก็ต้องมีสติในการเป็นเราที่จะรู้ว่า เราต้องพูดประโยคนี้ เราต้อง เออ หันหน้าไปตอนไหนหรืออะไรยังไงแต่ว่าทุกอย่างมันต้องเกิดมาจากความรู้สึกไม่ใช่ไม่ใช่ blocking ซึ่งมันมันมันยากอยู่แล้วครับแต่ว่า เราก็อยากให้งานมันออกมาดีนะครับเราก็เลยคิดพยายามคิดให้มันละเอียดมากที่สุดพยายามหาอดีตของ ของคนที่เราจะเป็นว่าทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้แล้วถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะทำยังไงแต่ทำไมคนนี้ถึงทำอย่างนี้ก็พยายามแล้วมันจะได้เอ่อ สื่อสารออกมากับคนดูให้ให้ได้มากที่สุดนะครับครับ ใช่ครับก็มีช่วงช่วงที่เออไม่สบายนะครับแต่ว่า ก็ยังพอไหวครับฉีดยาก็หายนะครับไม่พักผ่อนบ้างคือมันก็มีช่วงที่แบบ ต้องถ่ายดึกนะครับแล้วก็ต้องตื่นเช้ามาถ่ายอะไรเงี้ย คือ ก็หนักนะครับสองเรื่องชนกันมันก็ก็ยากด้วยนะครับแล้วก็ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ก็คิดถึง แฟนคลับครับ คิดถึงคุณแม่นะครับก็ เรานึกถึงเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเราเราลำบากมากกว่านี้นะครับถึงจะไม่ได้ทำงานหนัก ทุกวันเหมือนกับ เหมือนกับช่วงนี้แต่ว่า ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมมีโอกาสแล้วนะครับแล้วก็ แล้วงานที่ผมทำอยู่ นอกจากแม่กับน้องผมจะจะมีความสุขแล้ว คนดูเขาก็ยังมีความสุขไปด้วยได้ดังนั้นเวลาเรานึกถึง มันก็คุ้มนะครับที่ที่เกิดมาแล้วก็มีโอกาสได้ ทำงานตรงนี้นะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเราคิดว่าเราทำยังไงก็ได้ให้เราได้เงินใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ นอกจากเราจะได้เงินแล้วเนี่ย เราตายไปงานก็ยังอยู่คนเขาก็ยังสามารถมีความสุขกับเราได้ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือละครดังนั้น เวลานึกมันก็มันก็เต็มที่นะครับมันก็มีแรงครับ ครับผมก็ฝากผลงานกับเพื่อนๆชาว Gmember Gmember ด้วยนะครับว่า <laughs> ผมโตโน่เดอะสตาร์นะครับก็ จะตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ โอกาสถ้าเกิดว่าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีผมนะครับที่ เป็นกำลังใจให้มาตลอดตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านนะครับไม่ว่าจะ โดนกระแสโดนข่าวโดนนู่นโดนนี่อยากให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่า เออ ผมรู้ว่าผมเข้ามาที่นี่เพื่ออะไรแล้วก็ทำเพื่อใครนะครับแล้วก็ อยากให้ เป็นกำลังใจให้การเป็นนานๆนะครับเพราะว่าผม ผมไม่คิดที่จะจะหยุดอยู่กับที่เลยนะครับผมอยากจะ พัฒนาแล้วก็ทำงานที่ดีๆออกมาเรื่อยๆเพื่อ พวกคุณจะได้มีความสุขกับงานที่ผมทำครับ
มันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริง ถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหน